นี่คือชุด keycap รวมตัวละคร EGA x JUJUTSU KAISEN Keycap เซตสไตล์น่ารักหัวโตตาโต มี สิบสี่ ปุ่ม สิบ ตัวละครและปุ่มพิเศษด้วย น่าสะสมแค่ไหนรับชมพร้อมกันครับ เริ่มจากตัวกล่องครับ เขาจะใช้เป็นลวดลายตัวละครจากเรื่อง JUJUTSU KAISEN แบบ SD จะมีทั้งฝั่งตัวเอกและฝั่งตัวร้าย ตัวกล่องทำออกมาค่อนข้างน่าเก็บมากครับ เปิดกล่องมาเราจะพบกับโฟมกันกระแทกปิดไว้ก่อนครับ พอเอาออกเราจะพบกับสติกเกอร์ EGA x JUJUTSU KAISEN มีที่ดึง keycap และตัว keycap ทั้ง สิบสี่ ปุ่มเลย วัสดุจะใช้เป็น พี บี ที Dye Sub นั่นหมายความว่าเรื่องของสัมผัสเรื่องของคุณภาพรวมไปถึงการสกรีนเนี่ยจะค่อนข้างมีความพรีเมียมสูงเลยครับ การสกรีนทำออกมาได้ค่อนข้างคมชัดครับ เห็นตัวละครชัดเจน ถูกใจแฟนๆ JUJUTSU KAISEN แน่นอนครับ ในส่วนของดีไซน์เขาใช้เป็นการวางตัวละครแบบครึ่งตัว บนแต่ละปุ่มเนี่ยจะใช้เป็นสีประจำตัวละครเป็นพื้นหลังนะครับทำให้ตัว keycap ดูมีสีสันน่ารักสดใสและโดดเด่นมากเลยทีเดียวครับ เซตนี้จะแยกเป็นปุ่มขนาด หนึ่ง ยู สิบเอ็ด ปุ่ม ปุ่ม Shift หนึ่ง ปุ่ม และปุ่ม Space Bar หนึ่ง ปุ่ม และปุ่มพิเศษที่ทำมาจากเหล็กขนาด หนึ่ง ยู หนึ่ง ปุ่มครับ โดย สิบเอ็ด ปุ่มเนี่ยจะเป็นตัวละครทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวละครเลยครับ ก็จะมีทั้งยูจิ เมงุมิ โนบาระ โกโจ นานามิ มากิ โทเกะ แพนด้า ซุงุรุ มาฮิโตะ และสุคุนะครับ ปุ่ม Shift จะเป็นตัวร้ายทั้งหมดเลยครับ ก็จะมีมาฮิโตะ ซุงุรุ และสุคุนะครับ ส่วนปุ่ม Space Bar จะเป็นการรวมฝั่งพระเอกทั้งหมดครับ ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นยูจิ เมงุมิ โนบาระ และโกโจ คั่นด้วยโลโก้เรื่อง JUJUTSU KAISEN แล้วก็ตามมาด้วยนานามิ มากิ โทเกะ และแพนด้าครับ ปุ่มพิเศษอย่างปุ่มเหล็กสีทองอันนี้จะเป็นตราโรงเรียนสายเวทโตเกียวกับสลักชื่อเรื่องไว้ที่หน้าปุ่มครับ ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยมากครับ เป็นเหล็กที่เงามาก เหมาะกับการเอาไปใส่ปุ่ม อี เอส ซี มากครับ อันนี้ส่วนตัวนะ ใครที่อยากเอาไปใส่ปุ่มอื่นก็ใช้ได้ครับ สร้างสรรค์ได้เลยนะครับ ตัวปุ่มเหล็กเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเลยทีเดียว พรีเมียมมากครับ ส่วนการใช้งานต้องบอกก่อนเลยครับว่าใช้ได้หมดแค่คีย์บอร์ดของเพื่อนๆเนี่ยเป็นปุ่ม Mechanical ไม่ว่าจะเป็นปุ่มรุ่นไหนแบรนด์อะไรก็ใส่ได้หมดครับโปรไฟล์ปุ่มจะเป็น Cherry Profile นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้อยู่แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาครับ คราวนี้ลองมาฟังเสียงดูนะครับว่าปุ่มนี้กับสวิตช์ของ EGA x JUJUTSU KAISEN ทั้ง Linear และ Tactile เนี่ยจะให้เสียงออกมาแบบไหน เป็นเซต keycap ที่แฟนๆ เรื่อง JUJUTSU KAISEN ห้ามพลาดเลยครับ จะสะสมหรือเอาไปใช้งานก็แล้วแต่เราเลย ส่วนใครที่นึกไม่ออกว่าจะใส่ยังไงให้สวย ก็สามารถดูคลิปนี้ประกอบไปด้วยได้นะครับ หรือเราจะสร้างสรรค์การวางปุ่มด้วยตัวเองไปเลยก็ไม่เหมือนใครดีนะครับสำหรับ keycap เซต EGA JUJUTSU KAISEN มีวางจำหน่ายแล้วไปตามหากันได้ก่อนของจะหมด เพราะสินค้า EGA x JUJUTSU KAISEN มีจำนวนจำกัดจริงๆครับ หมดแล้วหมดเลยไม่ผลิตเพิ่มแน่นอนครับ ฝากกดติดตามพวกเรา EGA Zone Official ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ